อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตาม และกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้นะคะเฟย์ก็จะมาเปิดตัวสกุชชี่ตัวใหม่ของเฟย์นั่นเองนะคะ ก็คือ Betty Bird นะคะ จะมีสีฟ้ากับสีเขียวนะคะ ตัวนี้นะคะเฟย์ทำร่วมกับ Squishy Shop IND นะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยดูให้จบคลิปนะคะ เพราะเฟย์มีการแจ้ง information ที่ผิดนิดนึงใน IG เรื่องกลิ่นนะคะ ก็ยังไงฝากติดตาม ดูคลิปให้จบนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้เฟย์นะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดแพ็กเกจกันเลย
แพ็กเกจของเขานะคะ ก็จะเป็นกรงแบบนี้เลยนะคะ จะมีลายโลโก้ Toysboxshop นะคะ เขียนว่า Betty Bird แล้วก็ Betty Bird อีกนะคะ Do not eat แล้วก็มี IG Line แล้วก็ YouTube Face นะคะ แล้วก็มีเป็นโลโก้เฟอีกนะคะ Toy Box Shop ก็จะรายละเอียดแพ็กเกจก็จะนะคะ รายละเอียดเจ้าตัวสีเขียวนะคะ จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะก็จะเป็นตัวสีเขียวนะคะ ไม่ใช่สีเหลือง จะมีจุดฟ้าตามตัวนะคะ จะปีกนะคะ จะเป็นสีชมพูจุดแดงนะคะ มีแก้มสีแดงนะคะ แล้วก็ลายเส้นเนี่ยจะมี Toy Box Shop กับ Squishy Shop IN สีฟ้านะคะ จะมีจุดเขียวตามตัวปีกสีชมพูมีจุดแดงนะคะ แล้วก็แก้มสีแดง มีลายเส้นเฟย์กับ IND เหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูบีบกันเลย
เรามาลองบีบกันเลยดีกว่านะคะ นี่ โอ้โห สโลว์มาก ซื้อไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ ประมาณนี้เลยนะคะสำหรับสีเขียวก็อันนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างเนาะความ slow ก็อาจจะแบบไม่ค่อย slow เท่าไหร่ แต่ว่าของจริงมา slow แน่นอนค่ะ นี่นะคะ น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราลองมาบีบด้วยกัน สำหรับสีเขียวนะคะ จะเป็นกลิ่น Green Apple ค่ะ แล้วก็สำหรับสีฟ้านะคะ จะเป็นกลิ่น Cotton Candy หรือสายไหมนั่นเองค่ะสำหรับราคานะคะ เฟย์ก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าราคามันจะเท่าไหร่นะคะ ยังไงเดี๋ยวจะอัปเดตอีกทีนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเฟย์ก็รีวิว Betty Bird จบแล้วนะคะ ฝากกด Subscribe ให้เฟย์ด้วยนะคะ ก็สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ